โชคดีที่คนเกิดวันจันทร์ได้รับฟังคลิปนี้ เพราะนี่คือเคล็ดลับ ในการเสริมดวงชะตา ที่จะเฮ็ดให้ชีวิตของคนที่เกิดในวันจันทร์ร่ำรวยเป็นเศรษฐี บ่เชื่ออย่าลบหลู่ เนื้อหาที่จะกล่าวต่อไปนี้นำมาจากตำราโบราณโหราศาสตร์ ที่เป็นคำทำนายหมอดูที่แม่นที่สุด ที่คนให้ความเคารพและนับถือ ดังนั้นจงตั้งใจฟังคลิปนี้ให้ดีๆ ถ้าจะเปิดดังๆก็ได้ หรือหาบ่อนที่สงบสงบฟัง เพราะนี่บ่แม่นเรื่องบังเอิญ ที่ตัวคนที่เกิดในวันจันทร์นั้น จะได้เลื่อนผ่านมาเห็นคลิปนี้ เป็นเพราะบุญวาสนา ของคนที่เกิดในวันจันทร์แท้ๆ เพราะบ่มีไผ ที่จะมาบอกเคล็ดลับนี้ให้แก่ตัวท่าน เมื่อได้ล่วงฮู้ถึงเคล็ดลับในข้อนี้แล้ว จะเฮ็ดให้ชีวิตของคนที่เกิดในวันจันทร์นั้น พลิกผันจากหลังมือเป็นฝ่ามือเฮ็ดให้ชีวิตลืมตาอ้าปากได้ จากดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดี จากที่บ่เคยมี ก็จะกลายเป็นเศรษฐีร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทอง ถ้าไผก็ตามที่เกิดในวันจันทร์นั้น ได้รับชมคลิปนี้จบ ถือว่ามีบุญบารมีอันใหญ่หลวง และไผก็ตามที่เกิดในวันจันทร์บ่ว่าจะเป็นพ่อแม่ หรือญาติพี่น้อง หรือหมู่เพื่อน หรือแฟน จงแชร์คลิปนี้ ให้กับคนที่เกิดในวันเหล่านั้นได้รับฟังซะ เพื่อเป็นการเสริมแต้มบุญ ให้กับตัวท่านเอง หรือแชร์คลิปนี้ออกไป สู่สาธารณะ ให้ปวงชนได้รับฮู้ และได้รับฟังนำกัน เพื่อเป็นการปลดปล่อยเวรกรรม ที่อยู่ในตัวท่านออกไปให้หมด ที่มันคอยฉุดดึงตัวท่านบ่ให้ร่ำรวยเสียที และสิ่งที่คนเกิดวันจันทร์ได้เคยคิด เคยฝัน และเคยปรารถนาไว้ก่อนหน้านี้ บ่ว่าจะเป็นบ้าน รถ ที่ดิน และทรัพย์สินที่มีค่าต่างๆ รับรองและการันตีได้เลยว่า จะกลายเป็นความจริงอย่างแน่นอน และก่อนหน้านี้ชีวิตเคยติดๆขัดๆ เฮ็ดหยังทำหยังลงไป ก็บ่ขึ้นบ่เกิน ลองเอาเคล็ดลับนี้ไปใช้ รับรอง และการันตีได้เลยว่าชีวิตจะดีขึ้นอย่างเห็นทันตาอย่างแน่นอน ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังคำทำนายดวงชะตา ตำราโบราณโหราศาสตร์ ฝากทุกท่านกดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นการเปิดดวง เปิดทรัพย์รับโชค และเพื่อที่จะบ่พลาดคำทำนายดวงชะตาใหม่ๆ ทางช่องของพวกเฮา ต่อไปนี้เป็นการเปิดดวงชะตาของคนที่เกิดในวันจันทร์ คนที่เกิดในวันจันทร์นั้น เป็นคนที่มีดวงแห่งความโชคดีที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด แต่ในช่วงต้นของชีวิต ของคนที่เกิดในวันจันทร์นั้น ในช่วงต้นชีวิตต้องได้ดิ้นรนกับความทุกข์ยากลำบากตากกำ และเหตุให้ชีวิตต้องได้ต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของตนเองและครอบครัว และคนที่เกิดในวันจันทร์นั้นบ่ค่อยจะได้อยู่กับพ่อและแม่ อาจจะได้อยู่กับญาติพี่น้องแทน หรือจากบ้านเกิดเมืองนอนของตน เพื่อไปศึกษาร่ำเรียน หรือเฮ็ดเวียกงานต่างๆ ชีวิตต้องได้พบพ้อกับมรสุม และอุปสรรคต่างๆนานาบ่ว่าจะเป็นเรื่องของอุปสรรคในเรื่องของการงาน จึงเฮ็ดให้ชีวิตของคนที่เกิดในวันจันทร์นั้น ได้เปรียบกว่าคนที่เกิดในวันอื่นๆ เพราะเฮ็ดให้ชีวิตของคนที่เกิดในวันจันทร์ฮู้วิชาต่อสู้ชีวิต มาตั้งแต่น้อยเยาว์วัย และเฮ็ดให้ชีวิตของคนที่เกิดในวันจันทร์นั้น จะประสบผลสำเร็จ เมื่อชีวิตก้าวขึ้นสู่วัยกลางคน เมื่อชีวิตของคนที่เกิดในวันจันทร์ก้าวขึ้นมาสู่วัยกลางคน ดวงชะตาจะพลิกผัน จากหลังมือเป็นฝ่ามือ จากดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดี จากที่บ่เคยมี ก็จะกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ในตระกูล เป็นเพราะบุญเก่าของคนที่เกิดในวันจันทร์เอง ที่เคยเฮ็ดมาแต่อดีตชาติ ผลบุญที่เคยเฮ็ดมานั้น จึงส่งผลเฮ็ดให้ชีวิตของคนที่เกิดในวันจันทร์ ในวัยกลางคนจะร่ำรวย สิ่งหนึ่งที่ติดตัวคนวันจันทร์มาตั้งแต่เกิดนั่นก็คือ คนเกิดในวันนี้เป็นคนที่มีบุญเก่า และเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง จึงเฮ็ดให้ชีวิตคลาดแคล้วจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง และสิ่งหนึ่งที่คนเกิดวันจันทร์บ่เคยฮู้มาก่อน นั่นก็คือ ตัวของคนที่เกิดในวันจันทร์เองนั้น เป็นคนที่มีดวงฮวงจุ้ย และเป็นคนที่มีดวงมหาโภคทรัพย์ ในเรื่องของเงินทอง เพราะดวงชะตาของคนที่เกิดในวันจันทร์นั้น จะมีโอกาสสูงที่จะประสบผลสำเร็จ และร่ำรวยในชีวิตแต่อายุยังน้อย กว่าคนที่เกิดในวันอื่นๆเลยก็ว่าได้ เพราะคนที่เกิดในวันจันทร์นั้น เป็นคนที่มีความทะเยอทะยานสูง และดุมั่นขยันเพียร เป็นคนที่มีเป้าหมายค่อนข้างจะชัดเจน และเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลม แต่ในความโชคดีนั้น ก็มักจะมีเรื่องของโชคร้ายเข้ามาแจมเช่นกัน เพราะจะมีกรรมบางสิ่งบางอย่าง ที่คอยฉุดดึง และขัดขวางชีวิต เฮ็ดให้ชีวิตติดๆขัดๆ เฮ็ดหยังทำหยังลงไป ก็บ่ขึ้นบ่เกินบ่ให้คนที่เกิดในวันจันทร์นั้นเจริญรุ่งเรืองและร่ำรวย ทั้งๆแล้ว ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันจันทร์ ดวงชะตามีโอกาสสูง ที่จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีแต่อายุยังน้อย ดังนั้นเองพ่อหมอจึงอยากบอกเคล็ดลับนี้ให้ชาวผู้ที่เกิดในวันจันทร์ได้รับรู้ และรับฟังไปตามๆกัน ถือว่าเป็นการเฮ็ดบุญให้ตัวพ่อหมอเอง เพราะพ่อหมอก็บ่ได้หยังนอกจากได้เฮ็ดบุญทำทาน และนี่คือ3เคล็ดลับที่เฮ็ดให้คนเกิดในวันจันทร์ร่ำรวยเป็นเศรษฐีแต่อายุยังน้อยมาฝาก ที่คนเกิดวันจันทร์อาจจะบ่เคยฮู้มาก่อน ถ้าไผได้ล่วงฮู้ถึงเคล็ดลับใน3ข้อต่อไปนี้ รับรองและการันตีเลยว่า จะเฮ็ดให้ชีวิตก้าวกระโดดกว่าคนอื่นๆที่ยังบ่ฮู้เคล็ดลับนี้ เพราะเคล็ดลับใน3ข้อต่อไปนี้ จะเฮ็ดให้ตัวท่านเองนั้นกิจการงานค้าขายสิ่งใด หยิบจับก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด เฮ็ดให้เงินไหลนองทองไหลมาและดวงชะตาจะมีโอกาสสูง ที่จะถูกหวยรวยเบอร์หรือถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ถึงว่าตัวคนที่เกิดในวันจันทร์เองนั้น จะปิดตาจับ หลับตาซื้อรางวัลที่1ก็เข้าหาอยู่ดี สิ่งที่คนเกิดวันจันทร์ได้เคยคิด เคยฝันและเคยปรารถนาไว้ก่อนหน้านี้ บ่ว่าจะเป็นบ้าน รถที่ดินและทรัพย์สินที่มีค่าต่างๆรับรองและการันตีได้เลยว่าจะกลายเป็นความจริงอย่างแน่นอนถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยเคล็ดลับในข้อที่1นั่นก็คือ การปล่อยสัตว์สู่ธรรมชาติ สัตว์ที่คนเกิดวันจันทร์นั้นควรปล่อยนั่นก็คือการปล่อยนกและการปล่อยนกนั้น ควรคำนึงถึงเมื่อจะทำการปล่อย เป็นนกที่ตกอยู่ในอันตรายอย่างเช่นควรซื้ออยู่ในตลาด ที่กำลังจะถูกฆ่า เพราะชะตากรรมกำลังจะหมดเมื่อปล่อยสัตว์ใดแล้วก็ควรงดกินสัตว์นั้นไปตลอดชีวิต ก่อนจะปล่อยให้กล่าวคำว่า ข้าพเจ้า พร้อมบอกชื่อ และบอกนามสกุล วันเดือนปีเกิด และพ.ศ. แล้วกล่าวคำว่าข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญที่ข้าพเจ้าได้ปล่อยนก15ตัว ในมื้อนี้ จงนำความผาสุกและนำความเจริญ มาให้แก่ตัวข้าพเจ้าสิ่งใดที่บ่ดีทั้งหลายทั้งปวงก็ให้หมดหายไป สิ้นไปในปีนี้ในเดือนนี้วันนี้และเดี๋ยวนี้ด้วยเถินหลังจากนั้นก็ทำการปล่อยนกได้เลยสิ่งที่หมอดูอยากจะบอกต่อไปนี่ก็คือ บุญกุศลที่ท่านเองนั้น ได้ปล่อยสัตว์สู่ธรรมชาติ เพื่อเหตุให้พวกเขาเหล่านั้น มีอิสรภาพและพ้นจากภัยอันตราย บุญกุศลส่วนนี้ ก็จะกลับคืนมาสู่ตัวท่านอย่างเห็นทันตา ที่ตัวท่านเองนั้น อาจจะฮู้ตัวหรือบ่ฮู้ตัวมาก่อนก็ตาม และบุญกุศลส่วนนี้จะมาในรูปแบบที่ตัวท่านเองนั้น คิดบ่ถึง อย่างเช่น 1. จะมาในรูปแบบ การค้าขายหยิบจับสิ่งใด ก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด 2. จะมาในรูปแบบ การงานที่เฮ็ดอยู่บ่ว่าจะเป็นงานน้อยและงานใหญ่ ก็จะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในหน้าที่การงาน มีหน้ามีตาในสังคม 3. จะมาในรูปแบบจะมีเงินทองเข้ามาให้ใช้จ่ายแบบบ่ขาดมือ 4. จะมาในรูปแบบ โชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง และดวงชะตามีโอกาสสูง ที่จะถูกหวยรวยเบอร์หรือถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1แบบฟุกๆ เคล็ดลับในข้อที่2นั่นก็คือการถวายสังฆทาน สิ่งหนึ่งที่เฮ็ดให้คนธรรมดาทั่วไป ร่ำรวยและเป็นเศรษฐีนั่นก็คือ การถวายสังฆทาน บุญกุศลส่วนนี้จะเฮ็ดให้ชีวิตของท่าน ดีขึ้นแบบก้าวกระโดด และเฮ็ดให้ชีวิตของท่านนั้น โชคดีในการหาเงินหาทองหยิบจับสิ่งใด ก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด ถ้าเฮ็ดบุญในข้อนี้ จะมาในรูปแบบอย่างเช่น 1. เทวดาจะสรรเสริญ และปกปักรักษาคุ้มครอง เฮ็ดให้ชีวิตคลาดแคล้วจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง 2. จะมาในรูปแบบ ส่งผลชี้ทางให้แก่ชีวิต จากดวงร้าย จะกลายเป็นดวงดี จากที่บ่เคยมี ก็จะกลายเป็นเศรษฐีร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทอง 3. จะมาในรูปแบบของความโชคดี เฮ็ดหยังทำหยังลงไป ก็จะมีแต่ความโชคดีเข้ามาหา เคล็ดลับในข้อที่3นั่นก็คือ การขอพรและการอโหสิกรรมจากพ่อและแม่หรือบิดามารดา การขออโหสิกรรมจากพ่อและแม่นั้นบ่ว่าจะเป็นการกราบเท้าหรือการล้างเท้าของพ่อแม่ก็ดี เพราะเป็นการแสดงถึงความรู้บุญคุณ และความกตัญญู คนส่วนใหญ่ เมื่อชีวิตติดๆขัดๆก็มักจะไปขอพร กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่ไกลบ้านไกลเฮือนของตน แต่ลืมไปว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่ไปกว่านั้นก็คือ การขอพร และขอขมาลาโทษจากพ่อและแม่ที่อยู่ใกล้ตัวของเฮานั่นเอง การขอขมาจากพ่อแม่นั้น มีดังต่อไปนี้ นำดอกไม้หาคู่เทียนหาคู่ กราบเท้าพ่อแม่3ครั้งแล้วกล่าวคำว่า กายะกัมมังวจีกัมมัง มโนกัมมัง กรรมอันใดที่ข้าพเจ้าเคยได้เฮ็ดบ่ดีต่อพ่อและแม่ ทั้งต่อหน้าและลับหลังก็ดี ขอให้พ่อและแม่นั้นจงอโหสิกรรมให้ลูกด้วยเถิน แล้วกราบเท้าพ่อแม่สามครั้ง บุญกุศลที่ท่านได้เฮ็ดกับพ่อและแม่ ต่อไปนี้จะมาในรูปแบบ การหาเงินคำนั้นจะไหลมาเทมา 2. จะมาในรูปแบบชีวิตจะราบรื่น และชีวิตเจริญรุ่งเรือง ชีวิตบ่มีหยังติดๆขัดๆ 3. จะมาในรูปแบบเงินทองจะไหลเข้ามาให้ใช้จ่ายแบบบ่ขาดมือ สำหรับไผที่ฟังจบแล้ว พิมพ์คำว่าสาธุ และเขียนในสิ่งที่ตนเองต้องการ ลงในใต้คอมเมนต์นี้ เพื่อเปิดดวง แล้วชีวิตท่านจะสมดังใจปรารถนาไว้อย่างแน่นอน